สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง W Real Estate นะคะ พาลูกค้ามาเที่ยวชมที่อีกแล้ว วันนี้นะคะเราพามาชมที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ มีเนื้อที่ 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวานะคะ 9 ไร่ 3 งาน 14 ตารางวานะคะ แปลงนี้จะตั้งอยู่ที่ตำบลพันดุง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ หรือโคราชบ้านเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะติดกับถนนสาธารณะแบบนี้เลยนะคะ ก็จะติดแบบล้อมรอบเลยนะคะ เป็นแปลงที่ดินติดกับถนนสาธารณะ แล้วก็ถนนสาธารณะมีความกว้างขวางมากๆนะคะ อันนี้คือถนนสาธารณะด้านหน้าที่ดิน
กว้างมากเลยครับคุณแหม่มครับ
ใช่กว้างมากๆเลย แล้วเดี๋ยวแบบจะพาเข้าไปชมตรงกลางๆที่ดินนะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ ปัจจุบันนะคะที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ได้ทำการเพาะปลูกอะไรแล้วนะคะ เนื่องจากเจ้าของเดิม ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ก็เลยต้องการที่จะขายสำหรับแปลงนี้ แปลงนี้ปัจจุบันนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบมีต้นไม้ป่าทูบเนาะเป็นป่าทูบ
ป่าทูบฤาษีนะ
แล้วก็จะเป็นแบบตรงนี้จะเป็นเหมือนที่รับน้ำเนี่ยค่ะคุณนัทถ่ายให้ลูกค้าดู
อืม ก็เป็นลำเหมืองใช่ไหมครับมีน้ำตลอดนะครับถ้าทำนาเนี่ยเราเคลียร์ริ่งเสร็จแล้วก็ทำนาเนี่ยมีน้ำใช้ตลอด
ใช่ ตรงนี้คือเป็นที่รับน้ำ
ตลอดเลย ใช่ครับผม
ธรรมชาติ แต่ว่าเรามีบ่อน้ำอีก2บ่ออยู่ด้านในแปลงที่ดิน
อ่าเรามีบ่อน้ำไว้ให้ด้วยนะครับ
ใช่ ก็คือบ่อน้ำ2บ่อนี้จะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ด้านหลังเขาจะปลูกเป็นต้นยูคาลิปตัสนะคะ เป็นแบบเหมือนทิวอะค่ะ เป็นแบบเป็นแนวสวยๆเลย ส่วนต้นนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่าต้นรัสเซีย
ใช่ครับเมื่อกี้ทางต้นคลิปคลิปที่หนึ่งเราสงสัยกันนะครับว่า
ใช่ ใช่
เขาคือต้นอะไร
ใช่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาเรียกว่าต้นรัสเซีย
อันนี้ รู้แล้วว่าคือ ต้นรัสเซียนะครับ
ใช่ถนนเส้นนี้เขาปลูกเขาไม่รู้เขาปลูกหรือว่าเขาเกิดขึ้นเองนะคะ เป็นต้นรัสเซียแบบตลอดทั้งแนวเลยนะคะ
ครับผม
สวยงามมากๆเลยก็คือแบบไม่เป็นป่านะคะ แต่ว่าเหมือนแบบถนนสวยสวยงาม
ครับผม
นี่นะคะ ก็จะเป็นที่ดินด้านใน
ใช่ครับตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าแปลงที่ดินแล้วครับจากตอนที่เราเข้ามานะครับและจากถนนวงแหวน290นะครับ
กว้างๆใช่ ใช่ห่างจากถนนวงแหวน 290 นะคะ 7 กิโลเมตรนะคะ ห่างประมาณ 7 กิโลเมตร แล้วเราก็จะมาตามพิกัดเรื่อยๆ เราจะผ่านโรงเรียนพูนผลวิทยานะคะตโนดพูนผลวิทยานะคะ แล้วก็ห่างจากโรงเรียนประมาณ 2 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นเอง แล้วก็นี่เลยรถยนต์สามารถขับเข้ามาจนถึงแปลงที่ดินได้นี่นะคะ
ใช่ รถเก๋งมาได้นะครับผม
ใช่รถเก๋งมาได้ หากลูกค้าแบบสงสัยว่าเอ๊ะแบบถนนดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ เป็นการยืนยันนะคะว่ารถของเราสามารถที่จะเข้ามาถึงแปลงที่ดินได้เลย
ใช่ครับ
นี่ค่ะ เป็นถนนด้านหน้าที่ดินก็จะเป็นแบบนี้
ก็คือติดถนนสาธารณประโยชน์เนี่ยยาวเลยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นจะเป็นบ่อน้ำ
บ่อน้ำนะครับหลังแปลงที่ดิน
ใช่มีบ่อน้ำที่1แล้วก็บ่อน้ำที่2ตรงด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นต้นรัสเซียแล้วก็ต้นยูคาลิปตัสแล้วก็จะเป็นบ่อน้ำบ่อที่1กับบ่อที่2จะอยู่ท้ายแปลงที่ดินด้านหลังนะคะ
ครับผมเดี๋ยวใครอยากดูท้ายแปลงที่ดินติดตามดูในค
ใช่ คลิปเต็มใช่คลิปเต็มเราถ่าย
ลิปเต็มนะครับ เราบุกเข้าไปเลย <chuckles>
สำหรับแปลง ใช่เราถ่ายแปลงที่ดินให้ดูด้านในเลยนะคะก็จะเห็นแบบเป็นบ่อน้ำนะคะแล้วก็จะมีต้นรัสเซียต้นยูคาลิปตัสนะคะส่วนตรงด้านหน้าที่ดินก็เป็นที่ว่างเปล่าแต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะเป็นป่าทูบเนื่องจากเจ้าของไม่ได้ทำนาแล้วนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะเนี่ยค่ะถนนดีนะคะอาจจะมีโอกาสแบบขยับขยายเป็นถนนคอนกรีตในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็ได้ค่ะทุกคน
ใช่ครับกว้างขวางเลยนะครับถนนเส้นนี้นะครับผม
ใช่ นี่ค่ะ เนี่ยต้นรัสเซียเยอะมากอันนี้จะเป็นแบบมีผักบุ้งด้วย
อืม
โอ้น่ากินเนาะผักบุ้งอยู่ในน้ำ เนี่ยค่ะจะเป็นผักบุ้งแล้วก็เป็นที่นาเดิมอันนี้ที่มีน้ำก็เพราะว่า ฝนตก
ฝนตกนะครับ
หน้าฝนก็คือฝนตกก็แบบกักเก็บน้ำอะไรอย่างนี้นะคะหากลูกค้าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ก็สามารถที่จะถมดินปรับพื้นที่ได้เลยนะคะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้เราขายถูกมากๆเลยค่ะ หากสนใจนะคะแปลงนี้จะต้องโทรหาแหม่มนะคะที่เบอร์ 063-841-2188 นะคะหรือแอดไลน์ ID 063-841-2188 ก็ได้นะคะติดตามเพจ Facebook ของเราที่เพจขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะแล้วก็จะเป็นช่อง YouTube ช่องนี้เลย NW Real Estate 78 นะคะอันนี้เป็นแปลงฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวถ่ายฝั่งตรงข้ามให้ดูด้วย
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น
ใช่เป็นเหมือง
ทำนาปลูกข้าวแล้วก็เหมืองนะครับ
ใช่ตรงด้านหน้านี้เป็นเหมือง
ทำเหมืองสาธารณประโยชน์ ใช่ครับ
มีแบบน้ำตลอดเลยอ่ะแบบชอุ่มแบบเหมือนแบบเย็นสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็จะทำนากันนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นไปเดี๋ยวแม่พามาดูตรงที่ดินที่ว่าไม่มีน้ำดีกว่า ใช่เดี๋ยวเดินมานิดนึงนะคะทุกคน เนี่ยต้นรัสเซียแบบเยอะมากๆ เป็นแนวเลย ดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์นะคะทุกคนค่ะที่ดินแปลงนี้เหมาะกับการเป็นเจ้าของเป็นอย่างมากเพราะราคาถูกมากนะคะแล้วก็เป็นที่ดินมีโฉนดครุฑแดงนส.4 จ.พร้อมโอนนะคะสำหรับแปลงนี้และแบบจะบอกว่าแปลงที่ดินที่ขามทะเลสอเนี่ยแบบมีแค่แปลงเดียว ก็คือแปลงนี้เลยนะคะ
อืม
ไม่มีแล้วนะคะตอนนี้แบบไม่มีแปลงอื่นนำเสนอแล้วแปลงนี้ถูกมากๆนะคะอยากให้ลูกค้าได้เลือกเป็นเจ้าของนะคะแล้วเดี๋ยวเราพามาดูข้างล่างกันนิดนึง อันนี้จะเป็นด้านล่างแปลงที่ดินโอ๊ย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  เนี่ยค่ะ นี่เป็นด้านล่างแปลงที่ดินแบบที่ไม่ได้มีน้ำ ก็จะประมาณนี้ก็เป็นแบบที่นา
อืม
ตรงนู้นก็เป็นที่นา ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นรถต้นรัสเซีย
ใช่ครับมี
บ่อน้ำเนี่ยบ่อหนึ่งบ่อสอง นี่นะคะ อันนี้จะเป็นบ่อหนึ่ง แล้วก็บ่อสองอยู่ตรงโน้น9 ไร่เนี่ยทั้งหมดนี้เลย แล้วก็ค้วามสูงจากความต่ำจากระดับถนนใช่ไหมคะ
โอ
ก็อาจจะประมาณ60-70 เซนโดยประมาณ 60-70 เซนนะคะ แต่ก็อาจจะมีช่วงที่ต่ำกว่านี้หรือไม่ต่ำเท่านี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรนะ เป็นที่นานะคะ ก็จะเป็นที่ลุ่มนิดนึงนะคะ
ครับ
แต่เราสามารถมาถมดินปรับหน้าดินได้เลย
ครับผม
เพื่อทำการเกษตร
อืม
หรือว่าเพาะปลูก ใช่
สะดวกสบายมากครับถนนใหญ่เดินทาง
ข้าวปลูกข้าวได้
จะได้เป็นถนนคอนกรีตในอนาคตด้วยนะครับเส้นนี้เพราะว่า
ใช่ ถูกต้อง
ดูสิครับทำใหญ่มากเลยนะครับ
ถนนใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วแบบจะบอกว่ายังไงก็สนับสนุนให้ลูกค้านะคะ มีที่ดินการเกษตรนะคะ อย่างน้อยคนละ1แปลงก็ยังดีนะคะ เพราะว่าอะไรนะ เราจะได้แบบผลิตข้าวได้ ทานเองก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่า คือเราจะได้มีที่นาที่สำหรับทำการเพาะปลูกนะคะ อาจจะเป็นปลูกข้าวหรือว่าเป็นพืชอย่างอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าถนัดนะคะ
ได้ครับคุณแม่
ประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือเป็นถนน กว้างมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ คือช่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าแหม่มกับพี่นัทเนี่ยค่ะ จะได้มีกำลังใจในการที่จะมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ถ้าลูกค้ากดถูกใจเยอะๆ กดแชร์ กดไลค์เยอะๆเนี่ย ก็แสดงว่าลูกค้าอยากชมที่ดินแปลงต่างๆนะคะ
เราก็จะบุกป่าฝ่าดงไป <chuckles>
ใช่ <laughs> เราก็จะมีพลังในการที่จะบุกมาถ่ายให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากครับลูกค้าทุกท่าน